ครับก็สวัสดีผู้ที่เข้ารับชมช่องสิงห์บูรพา CHANNEL นะครับ วันนี้ผมขอนำท่านเข้ามา ดูธนบัตร ชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับของชนิดราคา หนึ่งพัน บาท และเป็นรุ่นแรกของธนบัตร ในรัชกาลที่ห้าครับ จะพิมพ์ว่ารัฐบาลสยามนะครับ รุ่นนี้ประกาศใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ ในวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ พิมพ์ที่บริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดนะครับ ลอนดอนประเทศอังกฤษ ธนบัตรใบนี้นะครับ จะมีสองลายเซ็นนะครับ นี่ครับ สองลายเซ็น อันนี้เป็นราคาประเมิน หลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ได้ปรับราคาขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาประเมินเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยครับ ประมาณ สาม ล้านบาทในสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ธนบัตรชนิดนี้นะครับ นักสะสมส่วนมากจะเรียกว่าธนบัตรหน้าเดียวนะครับ เหตุผลที่เรียกว่าธนบัตรหน้าเดียวเพราะมีการพิมพ์แค่หน้าเดียวครับ ด้านหลังไม่พิมพ์จึงเป็นที่มาของการเรียกว่าธนบัตรหน้าเดียวนะครับ ธนบัตรรุ่น หนึ่งพัน บาทรุ่นแรกนี้นะครับ จะมีพื้นสีเหลืองนะครับ ตัวกรอบและตัวหนังสือทั่วไปจะเป็นสีแดงนะครับ หายากมากครับ ถือว่าเป็นแบงค์รุ่นแรกนะครับ ของประเทศไทยเลยครับ ราคาประเมินนะครับที่ว่าซื้อขายได้จริงๆเลย ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านบาทครับ และขายได้แน่นอนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือท่านใดมีนะครับ อันนี้ขายได้ ห้า ล้านบาทแน่นอนครับ ธนบัตรรุ่นนี้ หายากมากนะครับ เพราะว่าถือว่ามีมูลค่าสูงมาก ในสมัยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ที่ผมฟังจากท่านผู้ใหญ่หลายท่าน เล่าให้ฟังนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ที่ดินแถวสีลมเนี่ยครับ มีราคาแค่ไร่ละ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาท คร่าวๆนะครับ คงซื้อที่ดินได้ประมาณ ห้าสิบ ไร่แหละครับ เพราะนั้นธนบัตรรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ก็แต่ในมือ พวกเศรษฐีเจ้าสัวใหญ่ๆเท่านั้นครับ จึงทำได้ จึงทำให้หาได้ยากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยในวงการ ซื้อขายธนบัตร จะพบเห็นแค่ประมาณ สาม ใบหรือ ห้า ใบไม่เกินนี้นะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมมากครับ หากชอบก็ช่วยกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ผมจะนำเสนอธนบัตรหายากและมีมูลค่าสูงๆมาให้ท่านได้รับชมกันเป็นประจำครับ ขอบคุณครับ